สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายกันก่อนเลยครับเริ่มต้นที่กรุ๊ป E ครับไบเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านถล่มบาร์เซโลนาไปสามประตูต่อศูนย์เบนฟิก้าเอาชนะดินาโมเคียฟไปสองประตูต่อศูนย์กรุ๊ป F ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับยังบอยเบิร์นไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลดบูซาวบวกเอาชนะเซบีย่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เวิร์บวกแพ้กับริวไปหนึ่งประตูต่อสามครับกรุ๊ป H ครับยูเวนตุสเอาชนะมาโมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับเสมอกับเชลซีไปสามประตูต่อสามขยับมาที่ศึกสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่เมื่อคืนนี้ครับลิฟส์วิงตันครับเปิดบ้านเอาชนะฮิเบอร์เนียนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับสองคู่เมื่อวานนี้ครับพม่าครับเปิดบ้านเอาชนะติมอร์เลสเตไปสองประตูต่อศูนย์และสิงคโปร์เจ้าภาพครับเอาชนะฟิลิปปินส์ไปสองประตูต่อหนึ่งปิดท้ายด้วยศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีกสองครับนัดตกค้างเมื่อวานนี้ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และลำปาง เอฟ ซี ครับเอาชนะระยอง เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งและนี่คือการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองช่วงนี้ด้วยนะครับไวรัสตัวใหม่โอไมครอนกำลังเข้าในประเทศไทยเลยฮะฝากทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ Subscribe และสั่นกระดิ่งรอไว้เลยครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องเราทุกวันเลยครับ